ไป ทำอย่างไรให้ชื่อว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พระธรรมเทศนาโดย หลวงปู่หล้า เขมปตฺโต ปุจฉา ทำไมปัจจุบัน คนจึงเชื่อว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ทำอย่างไรเขาจึงจะเห็นว่า ทำดีได้ดีครับ วิสัชนา บางท่านกล่าวว่า เราลงมือทำดีจะตาย แต่ได้รับผลไม่คุ้มค่า ข้อนี้ ขอแสงว่าเราได้ระลึกถึงใจเรา ที่ได้ทำมาแล้ว นึกมาแล้ว ทุกขณะจิตหรือไม่ บางรายในอดีต เรานึกอิจฉาริษยาเขาด้วยใจล้วนๆก็มี ได้เปล่งวาจาออกมาบ้างก็มี แต่กายยังไม่ลงมือทำก็ตาม ผลของการนึกอิจฉาริษยาเขา ก็สามารถตามมาหาเราได้ ผลที่วาจากล่าวอิจฉาเขาก็ดี ก็สามารถตัดรอนเราให้ไปอยู่เป็นยุคๆเป็นสมัยสมัย ผลของความชั่ว เหตุความชั่วที่เราได้ปลูกพืชไว้ในดวงใจ คือกิเลสในชาตินี้ และชาติก่อนตั้งล้านล้านชาติที่ล่วงมาแล้ว มันจะไม่จบไม่เกษียณได้โดยง่าย เหมือนคดีดำคดีแดงในโรงในศาลภายนอก ธรรมดาคนเรา ไม่ว่าผู้เขียนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี ผู้อ่านผู้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี โดยมากแล้ว มักจะทวนดูใจของตนเป็นส่วนมาก ใจท่านผู้อื่นเลวไหลกว่าตนทั้งนั้น โทษท่านผู้อื่นเห็นง่าย ฝ่ายตนเห็นยาก หาโขนสวมหัวตัวเองหาได้ง่าย สวมให้ท่านผู้อื่นนั้น ไม่อยากจะสวมให้ เพราะเกรงจะเสียเปรียบ เพราะมีกิเลสเป็นเจ้าใหญ่นายโต เป็นนายคุมนักโทษอยู่ในหัวใจ หรือรอบเมืองใจ เส้นผมบางภูเขาก็ว่า ขนตาบางแผ่นดินก็เรียก คนผู้จะเลือกเหตุดีกรรมดีพืชดีก่อนลงมือทำได้ ท่านผู้นั้นกลุ่มนั้นจำนวนนั้น พรรคนั้น ต้องเป็นผู้ใจสูง ทำสูง อยู่ในเขตของพุทธศาสนา พร้อมทั้งมีหิริละอายต่อบาป โอตัปปะ สะดุ้งกลัวต่อบาป ทั้งที่ลับและที่แจ้ง เป็นต้นทุนของใจเสียก่อน ของเจตนาเสียก่อน มิฉะนั้นแล้ว ก็ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดๆ จะมาทุ่มเทเมตตากรุณาสั่งสอนได้ เพราะเขาเรียนและสอบวิชาปัญหาโลกแตกได้ เทียบกับปริญญาเอกแล้ว เหนือสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายไปอีกด้วยซ้ำ เพราะเขาสำคัญตัวใหญ่เกินไป จนไม่มีที่วางได้ พอโลกมันแคบ ป่ารถน้อยไม่พออธิบาย ป่ารบหลาย ท่านผู้อ่านผู้ฟังก็จะเบื่อหู แต่อาศัยว่าเจตนาดีก็เขียนไป เมื่อเจตนาดีแล้ว มักจะบกพร่อง ก็คงไม่ห่างจากประตูแบ่งเบาได้ จะได้ถูกจริตนิสัยกันไปหมด เป็นของทำได้ยาก แต่ก็เอาธรรมะของพุทธศาสนา เป็นแว่นดวงใจแว่นดวงธรรมอยู่ มิได้เลยเถิด และความพอดีในโลกนี้ มีอยู่ในระดับโดยแท้ ขอให้พระธรรมฝ่ายความจริง ไม่หนีไปจากความจริงในชั้นนี้ เป็นศาลอัยการ ความอยากได้ประจำขันสันดานอยู่ทุกคนทุกท่าน ที่ยังไม่พ้นจากกิเลสทั้งหลาย เว้นพระอรหันต์เสีย เหลือนั้นจะปฏิเสธไม่ได้ ต้องอาศัยปัญญาดูตาม้าตาเรือเสียก่อนอะไรอะไร ก็จะคว้าเข้าปากเคี้ยว เคี้ยวไม่ละเอียดแล้วกลืน เจอก้าง ยาพิษโต้งๆ ก็มียาพิษเคลือบน้ำตาลก็มี กัดปลาชนไก่ สิ่งไหนๆที่ขัดต่อศีลห้า เป็นยาพิษทั้งนั้น ยาแก้หรือหมอวิเศษที่ดีที่วางยาถูก ก็คือเว้นเสียไม่ละเมิด พระบรมศาสดาเป็นห่วงโลก ก็ใช่ว่าจะไปทำไร่ไถนา ปลูกปอ ปลูกมันปลูกเผือกอะไรอะไร ให้องค์ท่านแนะนำมาให้หากินหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ให้เสบียงทางอามิตรเป็นต้นทุน ก่อนต้นทุนด้านจิตใจตรงๆ ให้มีความเห็นชอบ เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น แต่เมื่อมีความเห็นชอบแล้ว พระองค์ท่านจะเห็นชอบแทนเราก็ไม่ได้ ไม่ถูกอีก เป็นเพียงชี้บอกทางดี ชี้บอกทางเสื่อมเท่านั้น ครั้นทรงสั่งทรงสอน ด้วยพระมหาเมตตากรุณา จบสิ้นเชิงบริบูรณ์ไม่บกพร่อง คือผู้ปฏิบัติตามได้ประโยชน์โดยสมควรแก่การปฏิบัติ มีโสดา สกทา อนาคา อรหันต์ แต่ละประเภทก็หลายๆล้าน ทั้งเพศหญิงเพศชายด้วย เทียบหยาบๆ คล้ายกับเกลือ ใครจิบก็เค็มทั้งนั้น เว้นประสาทพิการเสีย คือชิวหาประสาทพิการ เปรียบเสมือนบ้าใบ้ เสียจริต ผิดมนุษย์ ไม่สามารถจะรู้ความหมายของธรรมะได้ลึกซึ้ง หรือไม่รู้เลยก็ได้ ก็หมดหนทาง พระองค์ทรงวางอุเบกขาเสีย เพราะกรรมเก่าของเขา ยังหนักมาก ช่วยไม่ได้ ต้องรอคิวพระพุทธเจ้าองค์อนาคต ไม่อยากรอ ก็เป็นการจำเป็นรอ ตามกรรมของสัตว์ต่อไป ส่วนบรรดาท่านผู้ล่วงละเมิดพระพุทธเจ้าอย่างหนัก มีพระเทวทัตเป็นต้น และฝ่ายโยมสุปพุทธะเป็นต้น จนถึงกับแผ่นดินสูบเอาทั้งเป็น เหล่านี้ ผู้ล่วงกลางอย่างเพลา ก็มีมาก จนจะนับไม่ไหวเสียแล้ว กรรมก็นำสนองตามให้เห็นประจักษ์แก่ทุกตาทุกรายไป การที่มีทั้งผลของความดี และผลของความชั่วบริบูรณ์นี้ ย่อมเป็นพยานเอกของคำสอนของพระพุทธเจ้าเต็มภูมิแล้ว ฉะนั้นก่อนหน้าที่พระองค์จะเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน คือก่อนพระองค์จะสิ้นลมปราณ จึงได้เปล่งอุทานเสียว่า ท่านทั้งหลาย ทุกท่วนหน้าอย่าได้พากันประมาท รีบพากันด่วนปฏิบัติธรรม ชิงเวลาของความตาย เพราะสังขารทั้งหลายที่มีใจครอง และไม่มีใจครองเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ทุกอย่าได้ถือว่าสนุกจนลืมเนื้อลืมตัวลืมใจลืมธรรม ทำคำสั่งสอนที่เราสอนแล้วนั่นเอง จะเป็นศาสดาแทนเราอยู่ตามเคย ไม่ลดละ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ถ้าไม่เห็นธรรมแล้วจะจับชายจีวรของเราอยู่ ก็เรียกว่าไม่เห็นเรา เราเทศนาสั่งสอนไว้บริบูรณ์เปิดเผยไม่มีลี้ลับแล้ว เราใช้หนี้พวกท่านทั้งหลายหมดแล้ว เราไม่เป็นห่วงอะไรท่านทั้งหลายอีกแล้ว เราจะขอลาพวกท่านทั้งหลายไปละ มีใจความ และความหมาย ในพระมหาปรินิพพานสูตร ปัจฉิมโอวาทคำสั่งสอนและคำสอน ขอขอบคุณที่มา คัดมาจากหนังสือหลวงปู่หล้าเขมปตฺโต ตอบปัญหาธรรมะ ปีที่ 20 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2553 ขอบคุณลานธรรมจักรครับ